เวลาเราเป็นเด็ก เราไปสนามเด็กเล่น เอาเข้าจริงทั้งโลกของเราก็คือสนามเด็กเล่น แต่เวลาที่เราเป็นผู้ใหญ่อะค่ะ เราไปไหนกันคะ เราไปประชุมค่ะ ยิ่งโลกที่ไม่แน่นอน โลกที่เปลี่ยนแปลง โลกที่เรามีเรื่องซีเรียสเต็ม calendar เราไปหมดเลยค่ะ ไหนจะเรื่องธุรกิจ ไหนจะเรื่องโลกร้อน ไหนจะเรื่องสังคม ไหนจะเรื่อง เอ ไอ มากมายเต็ม calendar ไปหมด ว่าแต่ว่าปุ้มยังไม่ค่อยเคยเห็นใครใส่ Playtime เข้าไปใน calendar ของตัวเองเลยนะคะ งานของปุ้มโชคดีมากค่ะ ปุ้มเนี่ยมีโอกาสชวนให้ผู้ใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ยุ่งที่สุดในองค์กรนะคะ ใส่ Playtime เข้าไปใน calendar ของตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งครึ่งวัน หนึ่งวัน สองวัน ทุกเดือน ทุกไตรมาส หรือว่าทุกปี เพื่อให้เขาเนี่ยเล่นกันแบบซีเรียสในห้องประชุมนะคะ ซีเรียสแค่ไหน ปิดมือถือเล่นเลยค่ะ โห สำคัญกว่าประชุมธรรมดาอีกนะคะ ปิดมือถือเล่นเลย เพื่อให้พวกเขาเนี่ยมาแก้ปัญหาอะไรบางอย่างในห้องประชุมที่คนคนเดียวหรือวิธีคิดแบบเดียวไม่สามารถแก้ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ปุ้มก็เลยอยากจะชวนผู้ใหญ่อย่างพวกเราทุกคนเนี่ยมาคุยกันเรื่องของการเล่นกันค่ะ พวกเราทราบกันดีว่าเด็กๆเนี่ยการเล่นเนี่ยมีผลกับพัฒนาการของเด็กๆ อันนี้พวกเราทราบกันดี แต่เชื่อไหมคะว่าเด็กที่เขาไม่ค่อยได้มีโอกาสเล่นนะคะ มันส่งผลร้ายแรงกับเขาเมื่อเขาเติบโต มีงานวิจัยที่เรือนจำในสหรัฐอเมริกานะคะ พบว่านักโทษอาชญากรรมร้ายแรงเนี่ยเขามี pattern เหมือนกันหลากหลายปัจจัย และมีปัจจัยหนึ่งที่เขามีเหมือนกันก็คือตอนเด็กๆเขาไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นค่ะ อีกด้านหนึ่งการเล่นเนี่ยมันเป็นปุ๋ยบำรุงจิตใจได้เช่นเดียวกัน สำหรับเด็กที่ถูก abuse มี trauma ในชีวิตนะคะ รู้สึกมีพฤติกรรมก้าวร้าวรุนแรงเนี่ย เขาก็มีพัฒนาการที่ดีขึ้นได้ เวลาที่เขาได้เล่นด้วยเช่นเดียวกัน การเล่นไม่ได้เป็นแค่ปุ๋ยบำรุงจิตใจนะคะ แต่เป็นปุ๋ยบำรุงสมองด้วย และไม่ใช่แค่สำหรับเด็กๆ แต่สำหรับผู้ใหญ่อย่างพวกเราด้วยค่ะ มีงานวิจัยนะคะ พาคุณหมอเนี่ยแบ่งคุณหมอเป็นสองกลุ่มนะคะ เราก็เตรียมคนไข้ไว้ มีรอยโรค มีความยากง่ายพอๆกันนะคะ ทีนี้กลุ่มหนึ่งเนี่ย ก่อนคุณหมอจะเดินเข้าไปตรวจ มีการเซอร์ไพรส์หยอดความสนุกค่ะ คือมีคนมายืน ยื่นอมยิ้มให้คุณหมอ ก่อนที่จะเดินเข้าไปตรวจค่ะ lollipop นะคะ แต่อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่ม control นะคะ ก็เดินเข้าห้องตรวจตามปกติค่ะ ผลปรากฏว่ากลุ่มที่ได้อมยิ้มค่ะ ยังไม่ทันแกะทานเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวกับค่าน้ำตาลในเลือดนะคะ ใช่ เขาตรวจถูกต้องแม่นยำกว่าอีกกลุ่มหนึ่งอย่างมีนัยยะสำคัญ แล้วที่น่าประหลาดใจคือกลุ่มนี้ตรวจได้เร็วกว่าเกือบสองเท่าด้วย เพราะฉะนั้นการเล่นเนี่ยมันสามารถมีผลกับผู้ใหญ่ได้อย่างน่ามหัศจรรย์ แต่เราคือผู้ใหญ่ เป็นไงคะ หลายครั้งเนี่ยพวกเราเนี่ยกลัวที่จะเล่นค่ะ เรากลัวที่จะเล่น บางทีปุ้มเนี่ยทำงานกับผู้ใหญ่แล้วใช้การเล่นเยอะ ปุ้มเลยค้นพบอย่างหนึ่งว่า โอ้ แท้จริงแล้วอ่ะ การเล่นต่างหากที่ทำให้พวกเราก้าวข้ามความกลัว ผู้ใหญ่อย่างเรากลัวอะไรคะ เรากลัวโดนตัดสินค่ะ เรากลัวโดนดูไม่ดี เรากลัวพูดผิด เรากลัวไม่ได้รับการยอมรับ เรากลัวการเปลี่ยนแปลง ก็เมื่อวานมันดีอยู่แล้วนี่ เรากลัวอนาคตที่มองไม่เห็น ไม่เชื่อไปถามหมอดูนะคะ ขายดีมากกับผู้ใหญ่ ใช่ไหมคะ ซึ่งการเล่นที่มาช่วยให้ผู้ใหญ่ก้าวข้ามความกลัวเนี่ยมันมีหลากหลายการเล่นดีๆเยอะมากเลย สำหรับปุ้มเองเนี่ย การใช้กระบวนการ LEGO Serious Play ทำให้ปุ้มก้าวข้ามความกลัว และของแถมก็คือทำให้ปุ้มได้ค้นพบตัวเอง ปุ้มก็เลยหันมาเป็น Facilitator ที่ใช้กระบวนการนี้ในการชวนผู้ใหญ่เล่น แล้วก็เป็นหนึ่งใน Advocator ในเอเชีย ที่จะเอากระบวนการนี้มาเล่นเพื่อแก้ปัญหา serious serious ปัญหาสำคัญในองค์กร ที่ไม่ได้ใช้เป็นแค่เครื่องมือในการจัดทำเทรนนิ่ง แต่ทำให้องค์กรแก้ปัญหาของเขาจริงๆ หรือชวนให้ผู้ใหญ่ในหลากหลายองค์กร หรือผู้นำในหลากหลายองค์กร มาแก้อะไรบางอย่างด้วยกัน ด้วยวิธีการเดิมๆที่แก้ไม่ได้ กระบวนการแบบนี้คือ Facilitator จะชวนให้ผู้เข้าร่วม เชื่อมโยงมือ สมอง แล้วก็จิตใจเข้าด้วยกัน ละอัตตาตัวตนของตัวเอง แล้วก็ทำให้มันรู้สึกปลอดภัยจนกระทั่งทุกคนปลดล็อกศักยภาพของตัวเองออกมา ดึงเอา wisdom ของทุกคนที่อยู่ในวงนั้นออกมา แล้วก็มาคลี่แชร์กันบนโต๊ะ Facilitator จะตั้งคำถาม ทุกคนจะได้มีเวลาต่อคำตอบของตัวเองออกมา Original version ของใครของมัน เสร็จแล้วทุกคนก็จะมีโอกาสแชร์ให้ทุกคนในโต๊ะฟัง จะเป็นการเล่นที่คน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ contribute หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม หลังจากนั้นเราได้ reflect ร่วมกัน เรา connect the dot เราถามคำถามแบบ curious and kind ทำให้เราได้เห็นอะไรที่กว้างกว่าเดิม ได้เห็นคำตอบที่มากกว่าหนึ่งคำตอบ บางครั้ง facilitator ก็จะมีการ play ที่หลากหลาย เราบางทีเราพาเขาเนี่ย connect the dot เอาไอเดียของเขาเนี่ยมาเชื่อมโยง มา synergy เข้าหากัน เกิดเป็นพลังของ synergy ของไอเดีย เพราะฉะนั้นหนึ่งบวกหนึ่งมันไม่ได้เท่ากับสอง แต่มันเท่ากับสิบ เท่ากับร้อย เท่ากับพัน แล้วทำให้กลุ่มนั้นเนี่ยเขาได้คำตอบอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ทีนี้ถ้าการเล่นมันทำให้ผู้ใหญ่สามารถค้นพบคำตอบที่มหัศจรรย์ เราสามารถใช้การเล่นมาทำอะไรกับผู้ใหญ่ได้บ้าง ปุ้มมีตัวอย่างเล่าให้ฟังนะคะ การเล่นสามารถช่วยปิด generation gap ได้ สามารถช่วยปิด diversity gap ได้ ในประเทศไทยเนี่ย Family Business เนี่ยมีเยอะมาก แต่เวลา Family ทำงานร่วมกันเนี่ย ไอ้เรื่องง่ายบางเรื่องนะ ง่ายเลย คุยกันง่ายเลย แต่บางเรื่องที่มันบางทีมันควรจะง่ายมันยาก เพราะเราเป็นครอบครัวเดียวกันด้วยนะคะปุ้มมีโอกาสทำงานกับหลาย Family มี Family หนึ่ง คุณพ่อจบป สี่ แต่ท่านเก่งมากแล้ววิริยะอุตสาหะสร้างธุรกิจจนเป็นเบอร์หนึ่งในอุตสาหกรรมนั้น ทีนี้ก็มาถึงรุ่นลูกจบ เอ็ม บี เอ จากมหาวิทยาลัยชื่อดังในต่างประเทศ ก็มารับไม้ต่อ และสองคนนี้ที่ทำงานด้วยกันเนี่ยมันเหมือนโลกคู่ขนานที่มันยังไม่เคยได้มาเจอกัน พอทำงานร่วมกันไปมันอึดอัด เพราะเขาก็เป็น Family ของเรานะคะ ทีนี้พอเราใช้การประชุมผ่านกระบวนการเล่นกัน ปรากฏว่าครอบครัวนี้กลับมาขอบคุณบอกว่า โอ้ เราได้มากกว่ากลยุทธ์ แต่เราได้ครอบครัวของเรากลับคืนมา ตัวพ่อได้มองเห็นศักยภาพที่แท้จริงของลูก ที่เขามองไม่เห็นน่ะ แสงมันออกมาแต่เขามองไม่เห็น เพราะเขาเป็นลูกอ่ะ แล้วก็ตัวลูกก็ได้เห็นพ่อมากกว่าแค่ identity ของความเป็นพ่อ ลูกมาบอกปุ้มว่า ไอ้ความรู้สึกที่รู้สึกว่าพ่อคิดไม่เหมือนเราเลยอ่ะ แต่เราอยากให้พ่อคิดเหมือนเราอ่ะ ไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันละลายหายไปตอนไหนก็ไม่รู้ มันเกิดเป็นความเข้าถึงแล้วก็เข้าใจ มันเกิดเป็นความเมตตาต่อกันและกัน และเวลานั้นเองที่เกิดความเมตตาปุ๊บ มันมีประตูอันใหม่ที่ตอนแรกมันไม่เห็นมาก่อน เชื่อมโลกทั้งสองโลกเป็นโลกเดียวกัน และทำให้ครอบครัวนี้สามารถมองอะไรได้กว้าง แล้วก็ไกลกว่าเดิม การเล่นมี Impact ที่ยิ่งใหญ่กับผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่ามันทำให้เราสามารถสอนตัวเองได้จากปัญญาที่เกิดจากสมาธิ เวลาที่จิตเรา slow down เราจดจ่อกับอะไรบางอย่าง มันไม่มีอดีต มันไม่มีอนาคต มีแต่เราอยู่กับโมเมนต์ที่อยู่ข้างหน้า มันเป็นชั่วขณะที่ดีมาก ๆ เลยที่สมองของภาษา Thai เรียก play and learn มันคือเพลินใช่ไหมคะ สมองเขาเพลินเพลินเนี่ย เขาจะปิ๊งแว็บยูเลกาให้ของขวัญเรามาเป็นไอเดียดี ๆ ที่ปกติเราคิดเท่าไหร่เค้นเท่าไหร่ในห้องประชุมคิดไม่ออก เขาจะมาตอนเพลินๆจากการเล่น มันมีการประชุม regional อันหนึ่ง เป็นบริษัทน้ำมันข้ามชาติแห่งหนึ่ง ก็เป็นผู้นำระดับเอเชียเนี่ยบินมาประชุมกันนะคะเป็นมีประธานภูมิภาคเอเชีย แล้วก็มี country manager ของแต่ละประเทศเนี่ยบินมาประชุมร่วมกันที่ภูเก็ตที่ประเทศไทย ทีมเนี้ยเขาไม่ได้เจอกันบ่อย เขาคุมคนละประเทศ เพราะฉะนั้นความผูกพันในทีมเขาไม่ได้หนาแน่นขนาดนั้น เจอกันทางอีเมล ประชุมออนไลน์ พอบินมาเจอกันที่ภูเก็ตเป็นไงคะ บรรยากาศมาคุเลยค่ะ และสไตล์ของผู้นำที่เป็นคนที่คุมเอเชียเนี่ย ท่านเป็นคนเก่งมาก แต่ก็มีระยะห่างนะคะ ทีนี้เวลาที่ประชุมโดยปกติเนี่ย จริง ๆ ท่านก็อยากได้ยินไอเดียใหม่ ๆ แต่ก็ไม่ค่อยมีใครกล้าพูดอะไรออกมาเยอะเท่าไหร่นะคะ ทีนี้พอเขามาประชุมร่วมกันผ่านการเล่น ปรากฏว่าทุกคนในวงนั้นเห็นกันและกันนะคะ ในมิติใหม่แบบที่เขาไม่เคยเห็นกันมาก่อน ตัวผู้นำเองได้เห็นแสง แล้วก็วิธีคิดของ country manager แต่ละคน แบบที่การประชุมปกติเขาไม่เคยเห็น เขาไม่เข้าใจวิธีคิด ไม่เข้าใจว่าตัดสินใจแบบนี้เพราะอะไร ในอีกมุมหนึ่ง country manager ก็ได้เข้าใจผู้นำว่า โอ้เขามีมุม caring นะ เขาจริง ๆ แล้วเขาใส่ใจเขามีความอ่อนโยนนะ ซึ่งเป็นมุมที่ปกติเขาก็ไม่เคยเห็นเช่นเดียวกัน และโมเมนต์นั้นที่ทุกคนเห็นกันและกันมากมากกว่าที่ตัวเองเคยเห็น มันทำให้ผู้นำตัดสินใจที่จะเปลี่ยนสไตล์การนำของตัวเอง จากความเข้าถึงแล้วก็เข้าใจ เปลี่ยนจากการควบคุมสั่งการ เป็นการ empower country manager แทน เมื่อผู้นำเปลี่ยน mindset จากความเข้าใจ บรรยากาศของทีมเปลี่ยน engagement เปลี่ยน และ performance ของทีมนั้นก็เปลี่ยนโดยทันที ในบางองค์กรที่มีการปรับโครงสร้าง มีการทำ transformation แล้วก็ต้องมีการทำกลยุทธ์ เราสามารถใช้การเล่นแต่เล่นแบบซีเรียสนะคะ มาทำให้กลยุทธ์นั้นน่ะมีชีวิตขึ้นมาได้ โดยที่ถ้าเราใช้การเล่นมาเป็นทำทำกลยุทธ์ เราจะสกัดว่าองค์กรของเราคือใคร แก่นของเราอยู่ที่ไหน เหตุผลของการดำรงอยู่ของเราคืออะไร และ Ecosystem ของธุรกิจของเราเป็นยังไง Market Landscape ของเราคืออะไร อะไรคือโอกาส อะไรคือ Challenge แล้ว Aspiration ร่วมกันของพวกเราคืออะไร ปกติการมองภาพเป้าหมายในหลาย ๆ องค์กรเนี่ย เราจะเห็นเป้าหมายเดียวกัน แต่เข้าใจไม่เหมือนกัน หรือชัดไม่เหมือนกัน หรือตีความไม่เหมือนกัน แต่พอเราใช้การเล่นปุ๊บ มันหลอมเอาไอเดียของทุกคนเข้ามา แล้วมันทำให้ทุกคนรู้สึกมั่นใจในเป้าหมายใหม่ที่เกิดขึ้นที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม พอรู้สึกว่าทุกคนได้มองจากทุกมุมจริง ๆ ไอสิ่งที่ไม่ค่อยกล้าพูดในห้องประชุม ก็ได้กล้าพูดออกมา เพราะมันปลอดภัยจากการเล่น เช่น วัฒนธรรมองค์กรที่มันทำให้เราประสบความสำเร็จจากอดีตเป็นจนถึงปัจจุบัน แต่มันไม่ได้ helpful กับเราจากปัจจุบันและต่อไป แต่เรายังกอดมันไว้อยู่ ก็มีคนที่กล้าพูดมันออกมาสำหรับการเล่นเนี่ยมันมี Impact แล้วก็มันสามารถเอามาสร้างไม่ใช่แค่ภาคธุรกิจ แต่สามารถเอามาสร้าง Impact ให้กับภาคสังคมได้ หนึ่งในประสบการณ์ที่มีความหมายกับปุ้มและทีมมาก ๆ ก็คือ การนำการเล่นเนี่ยไปช่วยให้คนที่เป็นกลุ่มเปราะบาง หรือกลุ่มที่รู้รู้สึกว่าโดดเดี่ยวในสังคมเนี่ยให้กลับมา respect มาเคารพในตัวเอง แล้วกลับมามีความหวังอีกครั้งหนึ่ง เช่น การเล่นกับผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำอันนี้เป็นภาพของการเล่นกับผู้ต้องขังหญิงในเรือนจำที่อยุธยา พอเราได้ผ่านการเล่น แต่ละคนได้กลับมาสัมผัสกับคุณค่าความเป็นมนุษย์ของตัวเอง ได้พาตัวเองออกจากการเลเบลตัวเองว่าเป็นคนคุก ได้ฝึกในการที่จะรู้สึกขอบคุณ เวลาที่ตัวเองอยู่ใน environment หรืออะไรที่มันไม่ค่อยมีอะไรให้น่าขอบคุณน่ะ มีคนหนึ่งปุ้มจำได้เลย พี่คนนี้หลังจากที่เขาเล่นไปเนี่ย เขาก็ได้ค้นพบกับคำตอบว่า เขาได้สัมผัสกับความรักของครอบครัวของเขา จากการที่เขามาอยู่ในนี้ ซึ่งมันในนี้ก็คือในคุกนะคะ ซึ่งเขาไม่เคยเห็นมันมาก่อนเวลาที่เขาอยู่ข้างนอก ถ้าการเล่นสามารถสร้าง Impact ให้กับผู้คนได้ มนุษย์เราเนี่ย เราขับเคลื่อนด้วยความรัก ความศรัทธา แล้วก็ความหวัง การเล่นเราสามารถนำมันมาออกแบบเพื่อเชื่อมโยงมนุษย์เราแต่ละคนเนี่ย เชื่อมโยงเข้ากับพลังชีวิตทั้งสามนั้นได้ ถ้าการเล่นเราได้เห็น Impact ของการเล่นแล้วเนี่ย ก็เลยเกิดเป็นคำถามว่าเราสามารถเอาการเล่นเนี่ยมาสร้าง Impact ได้ด้วยหรือเปล่า เอาการเล่นมาสร้าง Impact ด้วยการเอามาทำเรื่องโครงสร้างได้หรือเปล่า จะทำให้คนได้คิดได้ไกลแล้วก็ลึกกว่าเดิม ดึงเอา collective wisdom เอามาสร้าง collective impact เพราะว่าปัญหาเรื่องยั่งยืนไม่สามารถแก้ได้ด้วยวิธีคิดแบบเดียวได้ ถ้าพวกเราอยากเปลี่ยนโลก ปุ้มอยากชวนให้พวกเราลองเริ่มจากการเปลี่ยนตัวเองด้วยการเล่น อยากชวนให้พวกเราทุกคนใส่ความสนุกเข้าไปในทุกวันของชีวิต ลองใส่ play time เข้าไปใน calendar ของตัวเอง ไม่แน่ว่า play time เล็กๆ มันอาจจะช่วยให้ตารางที่เหลือทั้งวันของพวกเราเนี่ยมันสนุกขึ้น productive มากขึ้นก็ได้ ลองสวมเลนส์แบบเด็กแล้วมองโลกเป็นสนามเด็กเล่น เพราะว่าบางทีเนี่ยเราลองถามคำถามแบบใหม่ แทนที่จะถามว่าทำไม เราลองถามว่าทำไมเราไม่ลองแล้วเรียนรู้จากมัน เวลาที่เราเจอคนที่เขาคิดไม่เหมือนเรา แทนที่จะฟังเพื่อตัดสิน เราลองเปลี่ยนเป็นเราฟังเพื่อเข้าใจ ลองบอกว่า เฮ้ย น่าสนใจว่ะ เขาคิดไม่เหมือนเราเลยอ่ะ เราอยากเข้าใจเขาจากโลกของเขา พวกเราซีเรียสพอที่จะใช้การเล่นมาแก้ปัญหาเครียดๆของเรากันไหมคะ ขอบคุณค่ะ